เพชรที่ว่าเหลี่ยมหลายยังบ่หลายส่ำเหลี่ยมคนนะครับผม ชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอนะครับผม มื้อนี้ก็สิมาบริจาคเลือดนะครับ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศ อันคนนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ชั่วโมงเร่งเร่งด่วนนะครับเขาเจ้าสิไปเฮ็ดงาน อันนี้เราก็สิมารอบสองนะครับ มาเมื่อวานนี้นะครับบ่ได้บริจาคนะครับ มาบ่ทันนะครับ มื้อนั้นวานนี้ก็สิเป็นวันหยุดพร้อมนะครับ นี่ครับหม้องเก่าหม้องเดิมนะครับ อาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับ ราชินีศูนย์บริจาคเลือดนะครับ สภากาชาดไทยนะครับผม ผู้ใดได้เลือดผมไปนี่เลือดนักสู้นะครับ สู้บ่มีถอยนะครับผม ทหารได้ไปนี่ก็สู้บ่มีแพ้นะครับ แต่ว่าอย่าเอาไปจีบผู้สาวนะครับ จีบผู้สาวนี่คือสิผู้ใดได้เลือดผมไปเอาไปจีบผู้สาวนี่คือสิบ่ได้นะครับ เพราะว่าเกิดมาชาตินี้มีแต่อกหักนะครับ <laughs> เว้าหยอกนะครับ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศทางในนะครับ ด้านในนะครับผม ด้านในสภากาชาดไทยนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นใบกรอกข้อมูลนะครับ กรอกข้อมูลเฮาเฮาเคยเป็นหยังก่อนนะครับ นี่ครับ ก่อนที่กรอกข้อมูลเฮาก็สิมาวัดความดันก่อนนะครับ ว่าความดันเฮาสิผ่านบ่นะครับผม หลังจากวัดความดันแล้วเฮาก็มาตรวจเลือดนะครับ ว่าเฮาอยู่กรุ๊ปใดนะครับ ผลออกมาก็สิเป็นเลือดบวกนะครับ <laughs> บ่แม่นนะครับเว้าหยอกนะครับบ่แม่นเลือดบวกบวกนะครับ ผลออกมาก็สิเป็นเลือดกรุ๊ปโอนะครับ อันนี้ก็สิเป็นศูนย์อาหารนะครับ ศูนย์อาหาร เพิ่นว่าให้กินข้าวก่อนนะครับบ่ได้กินข้าวมาเราต้องได้ออกไปกินข้าวนะครับ หลังจากกินข้าวพักประมาณยี่สิบนาทีเราก็ขึ้นมานะครับ เพิ่นให้บริการก็สิชั้นสี่นะครับผม ชั้นสี่อันนี้ก็สิเป็นด้านขวาผู้ใดบริจาคด้านขวาก็ไปทางพุ่นผู้ใดบริจาคด้านซ้ายก็มาทางนี้ อันนี้ก็สิผมก็สิมาอั่นบริจาคด้านซ้ายนะครับ ด้านบ่ถนัดนะครับผม มันจั่งบ่ได้ยกของหนักนะครับ ข้างนี้มันบ่ค่อยได้ใช้งานนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นนะครับ อันนี้ก็สิเป็นอันศูนย์บอกนะครับ ใบบอกนะครับเราต้องเฮ็ดจั่งใดนะครับ พฤติกรรมนะครับ หลังจากบริจาคไปแล้วนะครับผม นี่ครับ บริจาคแล้วแล้วนะครับ ก็นอนจักหน่อยนะครับ เพิ่นให้กดแผลไว้นะครับผม นี่ครับ ได้เลือดผมไปแล้วสู้ตายนะครับ ทหารก็สู้ๆนะครับผม ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ หรือว่าเอาไปให้ประชาชนที่โดนลูกหลงนะครับ ก่อนสิกลับนะครับ ก็ขอมาถ่ายเซลฟี่ก่อนนะครับ ให้ตากล้องถ่ายให้นะครับผม ตากล้องถ่ายให้ บอกไปทางพุ่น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 นะที่ได้บอกนะครับผม นี่ครับ แขนลอยนะครับผมยกบ่อยากขึ้นนะครับ เลือดออกนะครับผม เกิดมาครั้งแรกเพิ่งเคยบริจาคนะครับผม นี่ครับ อาคารใหญ่โตอีหลีนะครับผม นี่ครับ พี่ๆเพิ่นก็สิมาแจก ของนะครับ หลังจากบริจาคแล้วเพิ่นก็แจกข้าวแจกหยัง อันนี้ก็สิเป็นต้นไม้นะครับ ถุงต้นไม้เพิ่นแจกฟรีนะครับ ให้ไปปลูกนะครับผม สำหรับผู้ใดที่สิเอาไปปลูกนะครับ เพื่อรักโลกนะครับ มื้อนี้ก็บ๊ายบายนะครับ ขอให้พี่ๆทหารหรือว่าประชาชนทางไหนปลอดภัยทุกคนนะครับผม บริจาคให้แล้วครับ ก่อนที่อันนั้นเพิ่นก็มียามาให้นะครับ หลังจากบริจาคแล้วก็มียามาให้กินครับผม